สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ไปเหมือนเดิม คลิปในพาเข้าครัวจ้ะ ครัวโลกๆ ที่แพรกำลังทำเนาะ คลิปนี้แพรวาจะทำกุ้งดองน้ำปลา แล้วก็แซลมอนดองน้ำปลาสไตล์เกาหลีจ้ะ เดี๋ยวอันดับแรกแพรจะให้ดู แพรทำไว้แล้วแหละ แพรคิดกลัวคลิปมันจะยาวโพด โอ้ หัวฟูๆ เด้อ ไม่ได้ไปทำผม ก็คือมาเตรียมกุ้งเนาะ นี่ อันนี้ก็คือกุ้งของเรา กุ้งเราเอาไปใส่นี่ กุ้งก็ทำความสะอาดแกะเปลือก เอาขี้มันออกให้เรียบร้อย แช่น้ำแข็งตลอดเวลาเนาะ เดี๋ยว กุ้งก็คือตัดหัว แกะเปลือก เอาขี้มันออกทุกคน นี่จะแช่น้ำแข็งเนาะ ล้างแล้ว ทีนี้ก็จะมาล้างกับโซดา แล้วก็จะใส่น้ำแข็งตรงนี้ แล้วก็จะเทโซดาลงไปจ้ะ จะล้าง จะแช่ไว้สัก 5 นาทีทุกคน เขาบอกว่ายิ่งคนคนคนนะ ให้เนื้อกุ้งมันขุ่นเนาะ มันยิ่งจะกรอบ คนจ้ะ คนไปสัก 5 นาทีทุกคน อุ๊ย ล่าสุดน้ำแข็งกระเด็นใส่กู ใส่ลงไป แช่ไว้ให้มันเย็นๆ เลยจ้ะ นี่ แล้วทีนี้เราจะพามาดูไอ้นี่ของเขา ของแพรวาที่แพรวาทำเองนะ น้ำซอสจ้ะ มา น้ำซอสอันนี้นะ เย็นแล้ว น้ำซอสอันนี้แพรวาใส่เป็นอันนี้เนาะ อัตราส่วนคือ 3 ต่อ 3 กับน้ำเปล่าก็คือน้ำ 3 แก้ว ซอส 3 แก้วจ้ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 3 ช้อน 3 ทัพพี 3 ทัพพีนี่ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็รสดีนิดหน่อย แล้วก็อันนี้คือแอปเปิ้ลเนาะ ก็ตั้งให้เดือด เสร็จแล้วก็อะไรเข้ากันหมดแล้วก็เอาแอปเปิ้ลใส่ลงไปจ้ะ นี่ อันนี้มันก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะ ทีนี้แพรก็จะมาถือดินตั้งไว้เย็นก่อนอันนี้ ส่วนผสมต่อไปก็คือแซลมอนใช่ไหม อันนี้ยังไม่หั่น แล้วก็จะหั่นพริก หั่นกระเทียม แล้วก็มีต้นหอมจ้ะ แล้วก็มีงาขาว อันนี้คือจะหั่นไว้โรยหน้าเนาะ เดี๋ยวไปหาเขียงก่อน มาจ้ะ ก็จะพาหั่นกระเทียม บางสูตรเขาก็จะไม่ใส่ต้นหอมนะ แต่ว่าของแพรชอบ แพรจะใส่ต้นหอมด้วย เพราะว่าเวลากินเคียงก็อร่อยดีจ้ะ นี่ กระเทียมก็หั่นแผ่นจ้ะ มีคนขอมาขอพริกกับกระเทียมเยอะๆ สังว่าวันนี้ ก็เลยจะจัดให้จ้ะ นี่แหละ เดี๋ยวแม่ขอไปหั่นให้แล้วทุกอย่างก่อนนะจ๊ะ อันนี้คือแซลมอนเนาะ ตัวแรก เอาตัวเนื้อมันนะจ๊ะ ไม่ต้องทำคำใหญ่มาก มันแพง แพ็คนี่ยังเกือบ 300 หั่นไปเรื่อยจ้ะ นี่ภาชนะเนาะ จะเรียงกุ้งใส่นี่เนาะทุกคน นี่กุ้ง คือทุกคนถ้ามีเป็นอะไรนะ พลาสติก เอ้ย เป็นแก้วก็จะดีนะ แต่ว่าเพราะว่ามีเป็นอันเนี้ย ก็เลย ก็ไม่มีเป็นแก้ว ก็เลยใช้เป็นพลาสติกแทนนะ แต่ถ้าใครมีเป็นแก้วอ่ะ ใช้เป็นแก้วจะดีจ้ะ เรียงจ้ะ อันนี้แซลมอนให้ก็หั่นเสร็จแล้ว น้ำยำ น้ำดองน่าจะเหลือเยอะ แพทน่าจะได้ไปซื้อกุ้งมาเพิ่ม เรียงไปจ้ะ เยอะอยู่เด้อ 50 กว่าโลหนึ่งเนาะ 50 กว่าตัวจ้ะ ขิง ทุกวันนี้มันมีเป็นซอสดองสำเร็จรูป ถ้าใครอยากแบบนั้น อยากทำแบบง่ายๆ ก็มีเนาะ เอามาเทใส่เลย แต่ว่าอันนี้แปลว่าอยากทำเอง เพราะว่าที่เป็นซอสดองมันไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ นี่ จุกๆ เลยจ้ะ กุ้งดองวันนี้ นี่ดูหน้าตา เดี๋ยวทำกล้องให้ดู แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะขิง ขิงใส่ลงไป ขิงใส่แซลมอนด้วย กระเทียมจ้ะ พอไหม นี่ จุกๆ จ้ะ มันพริกหน่อย แล้วค่อยหั่นพริกใส่อีกนิดนึง กระเทียมด้วย แป๊บหนึ่งจ้ะ ต้นหอมที่นี่ นี่ดูหน้าตา อ่ะ มันก็มาที่นี่มาราดน้ำซอส ขั้นตอนการราด แอปเปิ้ลไม่ต้องเอาไปด้วยเนาะ ใส่แต่น้ำมันจ้ะ ราดให้ท่วมเลย นี่ ราดให้น้ำมันแทรกซึมเข้าไปทุกอณู ตอนเสิร์ฟก็ถ้าจะเอาต้นหอมออกก็ได้ หรือว่าใครจะเสิร์ฟแบบทั้งต้นหอมเลยก็ได้นะ อันนี้ก็แช่ไว้คืนนึงแหละจ้ะ แต่ว่าแพทอันนี้น่าจะไม่ถึงคืนหรอก เพราะว่าเย็นนี้เราก็จะกินกันแล้ว น้ำซอสเหลือไปน่าจะต้องได้ไปซื้อกุ้งมาดองอีก ไม่ใช่อะไรหรอก จริงๆ เก็บไว้ได้นะ แต่ว่าไอ้นี่พรุ่งนี้ก็จะไม่อยู่เนาะ ก็จะไปกรุงเทพฯ นี่ ก็เป็นอันเสร็จแต่ทุกคนปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน พรุ่งนี้ก็กินได้ แต่ว่าวันนี้ แต่ว่ากินเย็นนี่แหละ อันนี้ ไปจ้ะ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะ อุ้ยลืม ฮ่า งาขาวจ้ะ แบบจุกๆ ไปแหละ คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แพรวานะจ๊ะ กดไลค์กดติดตามจ้ะ ไปแหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กุ้งดองซีอิ๊ว แบบน่ากิน ไปดูแพรวาทำกันจ้า